สวัสดีครับ ชื่อม่อนครับ จิรันธนินเรามาสุวพันธ์ครับ อายุ สี่สิบ ครับ
เป็นคนดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ดูแลมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องใบหน้าแล้วก็รูปร่างหรือว่าผิวพรรณเนี่ยก็ดูแลมาโดยตลอดนะครับ ก็ให้กองจูคลินิกนี่แหละครับดูแลไม่ว่าจะเป็นการทำทรีทเมนต์นะครับศัลยกรรม ก็ผ่านทางกองจูคลินิกทั้งหมดครับ ปรึกษาหมอก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมาทำทรีทเมนต์หน้านะครับ แล้วก็หมอบอกว่าเออใต้ตาเราลึกแล้วนะ เราควรที่จะต้องเติมใต้ตาได้แล้ว วันนี้ก็ถึงวันที่จะมาทำใต้ตาครับ
ปกติคนเราจะมีเป็นพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อวิ่งรอบลูกตาแบบนี้ค่ะ มันซ่อนอยู่ข้างใต้
ครับ
พออายุมากขึ้นพอผิวบางลง ตรงนี้มันจะเริ่มปูดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
คือถ้าไปใกล้ฉีดใกล้ตรงนี้มาก เวลายิ้มเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะฉีดแค่ part นอกๆ ให้มันให้มันดูโหลน้อยลง
ครับ
นี่เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเสร็จทั้ง Botox upper ริ้วรอย ริ้วรอยรอบหางตา ริ้วรอยตรงหน้าผากเนาะหมอแฟงเนาะ
ค่ะ ก็มีหน้าผากตีนกาใต้ตาหว่างคิ้วครึ่งหน้าบนทั้งหมดเลย
ค่ะ
สามถึงเจ็ดวันจะค่อยๆตึงตึงเต็มที่ตอนสองสัปดาห์ค่ะ
สองสัปดาห์นะคะหมอแฟง
สองสัปดาห์แล้วรอดูผลนะคะ
ค่ะ
หมอมือเบามากครับ แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง before after เลยนะครับ หลังจากที่ฉีดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมีพลาสเตอร์แปะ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 อยู่เนี่ยคือก็จะเป็นแปะเป็นรอยแผลของเข็มฉีดยานะครับใต้ตาดูเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งก็คือหมอมีการวิเคราะห์เรื่องของกล้ามเนื้อด้วย ว่ากล้ามเนื้อฝั่งซ้ายหรือว่า กะโหลกเนี่ยต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะซ้ายแล้วขวาแล้วก็เติมในส่วนอย่างอื่นนอกจากใต้ตาด้วยนะครับ จะมาเติมอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เติมเต็มให้มันเหมือนกับฝั่งซ้ายนะครับ ชอบมากแล้วก็ Botox นะครับก็ ริ้วรอยมาแล้วเราก็ต้องเติมเพื่อที่จะให้ใบหน้าเราดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลาครับต้องบอกนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเติม Filler ใต้ตานะครับ Botox หรืออยากจะดูแลร่างกายใบหน้าครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดของกองจูคลินิกครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับขอบคุณกองจูคลินิก